ดอกจานในม่านตา เมื่อหลับตาลงชั่วครู่ ฉันก็บินมาถึงประเทศญี่ปุ่นอย่างง่ายดาย ฉันเลือกไปที่เมืองนาซากิในช่วงฤดูใบไม้ผลิ สองข้างทางที่ทอดยาวไปสู่ถนนชนบท เต็มไปด้วยต้นซากุระที่กำลังผลิดอก บางต้นปลิวไหวตามสายลม แสงแดดยามเช้าสะท้อนลงบนกีบสีชมพูอ่อน ที่โปรยปรายราวกับหิมะแห่งฤดูใบไม้ผลิ บรรยากาศเงียบสงบ มีเพียงเสียงน้ำไหลจากลำธารเล็กๆ เสียงนกร้องจากแนวป่า ฉันเดินลึกเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง บ้านเรือนไม้แบบดั้งเดิม ตั้งกระจายอยู่ตามเชิงเขา บางหลังมีสวนเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยดอกนาโนฮานะ สีเหลืองสดใสตัดกับท้องฟ้าสีฟ้าใสสุดสายตา ชาวบ้านบางคนกำลังนั่งล้อมวงจิบชาเขียวอุ่นๆ สนทนากันเบาๆ บรรยากาศชวนให้รู้สึกราวกับย้อนเวลาไปสู่ยุคเก่า ฉันเผลอหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ให้กลิ่นหอมอ่อนๆ ของดอกไม้และอากาศบริสุทธิ์ซึมซาบเข้าสู่หัวใจ เมื่อฉันลืมตาขึ้น ภาพที่เห็นเบื้องหน้าคือเนินเขาสูงใหญ่ที่กำลังเปลี่ยนสีไปตามฤดูกาล ฤดูใบไม้ร่วงค่อยๆ แปรเปลี่ยนผืนป่าเป็นสีแดง ส้ม และเหลือง ดังเปลวไฟที่ลุกโชนในม่านหมอกยามเช้า ทุกอย่างรอบตัวนิ่งสงบ มีเพียงสายลมอ่อนๆ ที่พัดพาใบไม้ร่วงปลิวไปตามทาง โลกที่บ่มีความเร่งรีบ บ่มีเสียงวุ่นวาย มีเพียงเสียงธรรมชาติและความเรียบง่ายของชีวิต ที่หล่อเลี้ยงจิตใจให้สงบสุข ฉันอยากหยุดเวลานี้ไว้ให้นานที่สุด ก่อนที่ฤดูกาลจะหมุนเปลี่ยนไปอีกครั้ง ฉันลืมตาตื่น แสงแดดอ่อนๆ ของยามเช้าสาดส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา ฉันค่อยๆ หันมองออกไปนอกบ้าน ภาพเบื้องหน้าคือทุ่งกุลาที่กำลังแห้งแล้งไปตามฤดูกาล ลมพัดเอื่อยๆ หอบเอากลิ่นดินแห้งผสมกับกลิ่นหญ้า รวงข้าวที่เหลืออยู่จางๆ ไปทั่ว ทว่าแม้ดินแตกระแหง แต่เหนือผืนนาสีทองหม่นนั้น ดอกจานสีแดงสดกำลังเบ่งบานสะพรั่ง ราวกับเปลวไฟที่แต่งแต้มให้ฤดูแล้งบ่เงียบเหงา ถึงแม้มันสิบ่แม่นดอกซากุระ แต่มันก็มีเสน่ห์ในแบบของมันเอง สีแดงของดอกจานตัดกับท้องฟ้าสีครามเข้ม ดูโดดเด่นงดงามราวกับภาพวาดของจิตรกรผู้เชี่ยวชาญ ฉันยืนมองอยู่ครู่หนึ่ง ใจหนึ่งติดอยู่ในห้วงฝันถึงดินแดนแห่งซากุระโปรยปราย หมู่บ้านเงียบสงบและทิวเขาที่ผลัดสีตามฤดูกาล แต่ในขณะเดียวกัน ฉันก็ตระหนักว่าภาพเบื้องหน้าคือภาพแห่งความจริง ที่นี่คือบ้านฉัน ผืนนาที่ทอดยาวไปสุดขอบฟ้า คือรากเหง้าที่ผูกพันกับฉันเสมอมา และเมื่อภาพแห่งความจริงหลอมรวมกับภาพในความฝัน มันกลับงดงามบรรเจิดเลิศวิไลยิ่งกว่าภาพใดๆ ฉันยิ้มออกมาอย่างบ่รู้โต บางทีความงามบ่ได้อยู่ที่ว่ามันเป็นซากุระหรือว่าดอกจาน แต่อยู่ที่หัวใจของเฮา รู้จักที่จะมองเห็นมันหรือไม่ต่างหาก ขอขอบคุณเจ้าของบทความ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับฟังมาฮอดถึงตรงจุดนี้ แบ่งปันเรื่องราวดีๆ เว้าสู่กันฟัง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ สวัสดีครับ